สวัสดีครับ วันนี้ featuring ครับผม TeamKwan และ TeamNut ครับผมหลังจากดู
เย้
Sellvivor EP 4 ครับผม
เย้
วันนี้อยู่กันหลายคนเพราะว่าเรากำลังมาไลฟ์ที่เดิมครับผมที่มดแดงสตูดิโอกรุ๊ปคุณขยับมาเข้ามาข้างหน้านิดนึง
ครับ
เอามาใครยังไม่ได้
ต้องบอกว่า
ล่า
ดู EP 4 ยกมือขึ้นค่ะ
อ่า
ล่าสุดที่ดูชอบซีนนี้
พูดมา
อ่ะงั้นออกไป
ที่สุดลอก
<laughs> มา
ทำไมถึงไม่ดู
ก็หลังจากที่เราดูกันทุก EP เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันแน่นอนครับวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงความรู้สึก
ครับ
EP 4 และขออนุญาตใครก็ได้คุณเป็น
ครับ
ผู้ดำเนินรายการแทนผมไปก่อนเดี๋ยวผม
โพสต์โพสต์
คุณ
ไป
พิธีกร
ไปไหนอะ
สัมภาษณ์ก่อน
พิธีกรหลัก
คุณไปสัมภาษณ์ฉันบอกเลยนะว่าคุณกลับมาแล้ว
ไปต่อ
เรากลับหมดแล้วนะ
โทรศัพท์หาย
อ่ะคุณ
ไม่
เหลือแต่กล้อง
กดหยุดวิดีโอรอไว้
กลับมาจากหัวข้อ topic จะไม่ใช่เกี่ยวกับรายการจะเป็นเกี่ยวกับพี่แอนล้วนๆ
ใช่ ใช่เพราะว่ารู้ยังว่าใครออกจากวงก็จะเป็นชื่อคนนั้น
ถูกต้อง
ใช่
งั้นเต็มที่เลยงั้นขอขโมยหมูกรอบที่หนึ่งนะครับผม
เอาเลยครับผม
พี่แอนหรือเปล่าที่บอกว่าไปเที่ยวชอบไปเที่ยวชดาซอย7อะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นมา อืม
แปลกๆนะ
ใช่ โอเคค่ะทุกคนเราจะมาพูดถึงเราจะมา
ครับ
recap กันสักนิดนึงว่า
อ่ะฮะ
ตอนที่เราเห็นตัวเองใน EP 4 เป็นยังไงบ้าง
ใครเริ่ม
ทีละคนทีละคน
เกลียดตัวเอง
ดีดีเริ่มก่อน
ก่อนเลย ดีดี้เริ่มก่อนเนาะ
ดีดี
การขอสอง
ดีดี้ก็คือเอาจริงดีดี้ไม่ได้พอใจผลงานตัวเองใน EP นั้น
ครับผม
เพราะว่าด้วยเหตุผลปัจจัยหลายๆอย่าง
ไก่ย่างไก่ย่างไม่ได้ tie-in นะ
อะแกะมาเลยนะจ๊ะก็หิวอยู่เหมือนกัน
เอออ่ะมากินด้วยกันเลยมา
คือดี้ไม่ได้พอใจผลงานตัวเองใน EP นั้น แล้วก็เห็นว่าตัวเองปากแจ๋วซะเหลือเกิน
ไก่ย่างห้าดาว โห
โอ้ยจริง
จี๊ดเหรอตัวจี๊ดเหรอ
เออด้วยการตัดต่อของรายการบางทีอ่ะ
เธอ อะฉันแอบเล่าในนี้ละกันบางทีอะที่เขาตัดมาฉันไม่ได้ว่าเพื่อนคนนั้น
มันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด
เออเออเออ
ใช่ปะ
นะทุกคน
ฉันไม่ได้ว่าเพื่อนคนนั้นฉันบางทีฉันอาจจะด่ากลุ่มฉันก็ได้
หือแล้วกินอ่ะ
เออบางทีแบบ
กินแล้วแม่
แต่
ตัดต่อทำลายเรามากบางที
กินแล้วแม่อย่าลืมว่า
ใช่
อ่ะ
เขาอัดอยู่
นะคะมัน
อันนี้ก็คือเป็นคนที่ห้ายังไง
แต่ว่าฉันจำได้อย่างเดียวก็คือ
อ่ะ
อะไร
อ๋อ
ไม่แล้วกรุ๊ปคือแบบว่า
โอเค งั้นขอสัมภาษณ์ว่าเธอพูดอะไรเหรอจ๊ะกุ๊กเธอแปลให้ทุกคนฟังหน่อย
เธอ แล้ว ผมฉัน ผมฉันคือแล้ว EP ก่อนคือนิ่งมากแล้ว
<laughs>
EP นี้ก็แบบใส่สุดมากแล้วฉันแบบ
เออ
ไม่คือแบบ <laughs> คือแบบ
ติดโก๊บมา
พี่ขวัญนะบอกว่าให้เล่นใหญ่ไปเลยเพราะว่าตอน EP แรกอะเราเล่นน้อยเกินไปตอน
อืม
อืม
แรกอะ EP แรกพี่ขวัญก็บีบว่าให้เล่นแค่นี้พอสวยๆเนาะเหมือนแบบว่าไม่สนใจอะไรฉันผิวสวยอยู่แล้วฉันไม่กลัว
เออ
อืม
แต่พอเล่นไปปุ๊บกรรมการคอมเมนต์ว่าแบบเล่นน้อยเหมือนไม่ได้เล่นออกมาเป็นตัวประกอบแม่ก็เลยบอกว่า
อืม
เราก็เลยใหญ่
ให้เล่นไปเลยเพราะว่ากรรมการอยู่ไกลเขาไม่ได้ยินหรอก
เออ
เออ
แล้วเสียงให้พูดดังๆพูดชัดๆไปเลย
อืม
ฉันก็ over acting เล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์ออกมาเป็นแบบนั้นเลยจ้ะ
เออ คุณรู้สึกยังไงคะว่าคุณพูดอะไรออกไปบ้าง
น่ากลัวมาก กลัวตัวเอง
ไม่แต่ฉันชอบนะหรือฉันเป็นคนชอบอะไรแปลกๆฉันชอบ
ไม่อยาก ไม่ กุ๊บจะบอกว่าอันเนี้ยคือ EP 2อะคือตัวตนของกุ๊บมากกว่า EP แรก EP แรกอะไม่ใช่ตัวตนของไม่คือปกติแล้วไม่ใช่คนนั่งนิ่งหรือแบบ
อ่า
เออ
อะไรเงี้ยเป็นคนชอบพูดเจ๊เจ้าเจรจาเป็นคนชอบแบบเอ้ยเชื่อเป็นคนชอบแบบนี้เว้ยแต่ว่า
อ่า
EP 2มันน่าจะโอเวอร์ไปนิดนึงตรงที่แบบว่าเราพยายามใช้เสียงเยอะแล้วทีเนี้ยเรา project เสียงไม่ได้เพราะว่า
เออ
อืม
ไม่เคยอยู่บนเวทีไม่เคยเป็น
ด้วยความที่เราก็เป็นนักร้อง
ไม่ใช่ เสียงเพี้ยน
คุณคือนักร้องเสียง
เพี้ยนค่ะ
เออ
แล้วก็ไม่เคยเป็น MC ไม่เคยใช้วิธีการแบบควบคุมเสียงบนเวที ไม่รู้ต้องใช้เสียงแค่ไหน
เออ
ปกติเคยเล่นละครถ่ายละครอยู่หน้ากล้อง
อืม
สนทนาแค่นี้แล้วก็ใช้เสียงแค่แบบปก ติที่เราใช้
พูดเหมือนคนปกติไม่ต้องแบบว่า
แต่พอขึ้นเวทีปุ๊บเขาบอกให้เอาเสียงดังแล้วไม่รู้ต้องเสียงดังแค่ไหน
ก็เลย
<laughs>
น่ากลัวมากน่ากลัว
เออ
น่ากลัวแบบไม่น่าให้อภัยก็เลยไม่ดูตัวเองแต่เพื่อนมาเล่าแล้วก็รู้สึกว่าเออมันคงตลกดีมั้ง
เออ เออ ก็คือเป็นจอยๆไป
อ่ะในความเห็นเพื่อนมันรู้สึกว่ามันมี
ฉัน
ก็น่ารักดี
ฉัน
ก็ดูมีความ
ฉันอยู่เบื้องหลังฉันรู้ความพยายามของเขาคืออะไร
อืม
เขาได้บีฟมาว่าเธอต้องเสียงดังฟังชัด
เออ
เธอต้องเล่นใหญ่ให้กรรมการเห็นฉัน
อืม
อืม
เข้าใจว่ารับบีฟมา
แต่ว่า
อะไร แต่ว่าพอขึ้นไปมัน control เสียงไม่ได้จริงๆคือในจังหวะนั้นฉันอยู่ตรงใกล้ๆแถวนั้นแต่ฉันไม่ได้ลืมตามาดูเพราะว่าฉันอยู่ในท่าที่
แค่นั้น
เออโฟกัสอยู่โฟกัส
บีฟไว้
อ่า
อันนี้อยู่
อย่างนี้
แล้วเธอได้ยินปุ๊บเธอขำปะ
ฉันได้ยินแต่เสียงแล้วฉันก็ชิบหายแล้ว
ไม่แต่ฉันว่า
<laughs>
พูดอะไรวะ
มันตลกดีอ่ะหมายถึงว่าแล้วฉันอะ
เหมือนเราไม่เคยเห็นปะ
ไม่แล้วเราอะนั่งอยู่ในห้องซ้อมห้องพี่ขวัญอะ
อืม
แล้วไอ้กุ๊กมันซ้อมอยู่แล้วมันก็กินขนมแล้วมันก็ แล้วฉันก็หันมาไอ้กุ๊กก็ ฉันเหมือนคนบ้าปะ
<laughs>
เออจริงเออ
เออ
แต่ใดๆก็คือถ้าพูดเรื่องการ
ก็นั่นแหละ
project เสียง
อ่า
ต้องถามคนนี้ค่ะ
อ่า
อุ้ย
ถ้าพี่ให้หนู
เพราะว่าคนนี้ถ้าพี่ให้หนูเก
ถ้าพี่ให้หนูกรี๊ด
เออเออ
หนูก็จะเก
เออเออฉันชอบมากเลยนะฉันชอบมากเลยนะ
กรี๊ดออกมาค่ะ
ไม่แล้วประเด็นคือฉันไปดูใน YouTube แล้วมีคนมาคอมเมนต์แบบว่าถ้าพี่ให้หนูกระโดดต่อให้หนูจะกระโดดสูงแค่ไหน
เหมือนในนี้ใช่ปะ
ไป The Face ตีชาซึ่งถามว่าฉันตั้งใจจะก๊อปเขาไหมเปล่าคือจังหวะนั้นอะตอนที่
ไอไปเดอะเฟส
อืม
อยู่หน้าเวทีก่อนขึ้นใช่ไหม
อืม
อืม
คือพี่นัทบอกให้ทีมเราอะกรี๊ด
กรี๊ด
เออ
ใช่
เพราะตอนนั้นทุกคน
อ๋อเหมือนแบบเรียกพลัง
ใช่เรียกพลังออกมา
คือตอนนั้นอะทุกคนคือไอเทเตอร์ถอดสมองออกไปแล้วอะเพราะว่า
ไม่อย่าเพิ่งมันถอดไปเนี่ย
<laughs>
มันเหวอไปแล้ว
มันมีหรือเปล่า
อุ้ย
ไม่มี
แรงมากแม่
มันมีน้อยแล้วถอดออกมาอีกอ่ะ
หมายถึงว่าคือตาลอยอะ
ไม่เหลือแล้วอ่ะ
จะสังเกตเห็นว่าเทเตอร์ตาแข็งมากตอนเล่นคิว
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ acting นะคะอันนั้นคือตาลอยไปแล้ว
มันดึกมากมันดึกมากแล้วแบบ
มันดึกมากมันดึกมาก
หิวข้าวมากใช่ไหมวัน
เออทุกคน
ตี
นั้นอ่ะ
เออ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 
ตีสี่
เออ
สี่คือทุกคน
ใช่
<laughs>
อะสมองถอดออกไปหมดแล้ว
ใช่สภาพเราตอนนั้นอะ
แล้ว พี่นัทพยายามเรียก energy ทีม
ใช
โดยการก่รี๊ด
เราด้วยการกรี๊ดมันออกมาทุกคนมันจะได้แบบ relax กรี๊ดมันออกแล้วเราก็กรี๊ดนึกออกป่ะแล้วพอมันเข้าห้องส้มมาเราก็เลยเหมือนพูดถึงซีน
เออเออ อืม ซีน
ใช
นั้นที่บอก
นั้น
่
ว่าตอนที่พี่นัทบอกให้หนูกรี๊ดหนูก็กรี๊ด
หนูก็จะกรี๊ดเออ
แต่เขาตัดออกมานิดเดียวใช่ไหม
ใช่หนูก็กรี๊ด
และเขาก็ได้ให้เรากรี๊ดจริง
แล้วพี่นัทก็แบบกรี๊ดฉันก็จังหวะนั้นน่ะมันคือเหนื่อยมากทุกอย่างถาโถมอยู่แล้วฉันก็
ก็เลยกรีด
แต่หน้ายังคือไม่มี
เลย
makeup แล้วคือแบบโอ้โหแบบโอ้โหแบบสุดๆอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว มันไม่ไหวแล้ว
เออ
แล้วมันเสียใจด้วยเพราะว่าแบบเรารู้สึกว่าพี่ลี่เป็นคนเก่ง
อืมใช่
ๆใช
อืม
พี่ลี่อ่ะไม่สมควรที่จะ
่
อืมอืม
ต้องออกไป
อืม
ใช่
บวกกับเราก็ดันเป็นคนที่พลาดด้วย
อ่า
และในรายการอะดิฉันพูดนะคะว่าดิฉันผิดพลาดแต่คือเขาไม่เอามาออกดิฉันก็เลยดูเป็นคนไม่สำนึกแต่จริงๆฉัน
และ
อ๋
<laughs>
สำนึก
อพูด
โอเค
ค่ะ
ผิด
แล้วสมมุติว่าถ้าสมมติพี่ลี่ไม่ออกอ่ะเธอคิดว่าเธอจะโดนปะ
คือตอนนั้นน่ะพี่นัทอ่ะ
อ๋อมันก็มีน้องทิปอีกคนหนึ่งใช่ไหม
เรียกน้องทิพย์กับพี่ลี่ออกมายืนคือเขาว่าพูดเลยว่า
อ๋อ
วันเนี้ยฉันจะไม่ถามว่าใครเป็นคนผิดพลาด
อ๋อโอเคเข้าใจละ
อืม
พอพี่นัทมองในแง่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคนไม่ได้สื่ออยู่ที่
อืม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 เข้าใจ
อยู่พูดผิด
อืม
คือไม่ได้เอาแค่คำคำเดียวมาเป็นประเด็นใหญ่ขนาด
อืม
อืม
เขาดู performance โดยรวม
ใช่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่พูดผิดแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เขามองว่าในแง่ของการขายของ
อืม
ถ้าคุณแบบเปิดออกมาปุ๊บ คนไม่หยุดดู คนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชื่อสินค้าคืออะไร
อืม อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมโอเคเข้าใจเข้าใจก็คือถ้าวันนั้นพี่ลี่ไม่ออกมาปกป้องน้องก็อาจจะเป็นไป
อืม โอ้ อาจจะเป็นไป
ไปได้
ได้ที่
อ่
ได้
ทริปจะ
า
เป็น ไปได
bye bye ไป้
แต่พี่ลี่อะแกก็แบบโอ้ยวันนั้นแบบซึ้งพี่ลี่มากนะ
ใช่ใช่
พี่ลี่คือ
ออกมาแบบพูดแทน
เขาไฟ
ปกป้องแบบ
ใจอ่ะพูดแทน
มาก
เราพูดทุกอย่างแล้วจริงๆอ่ะพี่ลี่คือพูดยาวกว่านะเป็นพารากราฟแบบ
ใจอ่ะ ใช่
เออเออแต่เขาตัดออกมาแค่นั้น
แต่ว่าภาพที่ออกมาก็คือภาพตัดออกมาคือเห็นพี่ลี่แบบน้ำตา
อยู่ก็ร้องไห้
น้ำตาแบบ
นองหน้าแล้วอยู่ๆก็ร้องไห้แบบ
ใช่ป่ะ
ร้องหนักมาก
ฉันว่าคนดู
หนัก
จริง
ทางบ้านคงจะแบบ ร้องอะไรขนาดนี้แต่ด้วยความที่เราเป็นเบื้องหลังเราจะรู้ว่ามันมีก่อน
ร้องหนักกว่านั้นอีก
มันมี
จริงๆเราหนักกว่านั้นอีกค่ะ
เบื้องหลัง เบื้องหลังเราร้องหนักกว่านั้นค่ะแต่ว่าด้วยความที่เวลา on air มันมีแค่นิดเดียวเขาก็จะตัดมาแต่ช็
ใช่
airtime น้อยใช่
อตที่สำคัญสำคัญแค่นั้น โอเค แล้วเธียเตอร์ล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างกับผลงานของตัวเอง
ตาตึงอย่างนี้เลยครับ
ไม่ต้องให้เทียบ่นเพราะวันนั้นน่ะเป็นวันที่เทียเตอร์งองแงมาก
ใช่
มันดึกเกินกว่าเราจะ control เนาะ
มันดึกแล้วก็ไม่ได้กินข้าว คือแบบพอมันไม่ได้กินข้าวอ่ะมันก็เลยไม่มีสติมากเลยมันไม่มีสติเลย
เออไอเฟียมันหิวข้าว
แล้วงอแงยังไงเอ้ยอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะ
เหนื่อยเลย
ไม่หรอกพี่ลินเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรผมฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
คือพี่นัทพูดอยู่อ่ะ
พี่ลินต่อไปทำอะไรต่ออ่ะพี่ลินทำอะไรอ่ะพี่ลินพี่ลินอะไรอะอะไรต่ออะไรอันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะพี่ลิน
เออเฮ้ยแต่ก็เราดูไม่ออกนะเอาจริงเราก็ไม่ได้รู้ขนาดนั้นว่าเขา
เออ
เพราะเราไม่ได้ไปอยู่กับทีมเขาไงเราก็อยู่กับทีมเราเราก็เลยแบบ
หลุดขนาดนี้เบื้องหลัง เออเออ
แล้วผมอ่ะจำชื่อไม่ได้ก็เลยต้องใส่มือแล้วถ้าไปดูในคลิปนะผมนิ้วชี้ผมจะกางอยู่อย่างนี้เพราะว่าจดชื่ออยู่ไว้ในมือ
ไม่รู้
คือ
แล้วชื่อยากมากเลยนะ
เอาล่ะ คือเทียเตอร์อ่ะเป็นเด็กที่มี skill เอาตัวรอดเก่งมากเพราะว่าวันนั้นอ่ะแต่วันนั้นน้องงองแงจริงเพราะว่าทีมพี่นัทอ่ะวันนั้นต้องบอกเลยว่าทีมพี่นัทเหมือนลูกเมียน้อยมาก
เพราะว่า
ไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช
เออฉันก็ไม่ค่อยได้อีท
<laughs> ใช่
้า
อะไรเออเออเออ
คือทุกคนแบบ
แต่โชคดีวันนั้นเราได้กินเกี๊ยวป่ะเขาเอาเกี๊ยวมาให้เรา
ใช่มัน
ใช่ใช่ใช่มีเกี๊ยวกินเกี๊ยวนิดนึง
ใช่มีเกี๊ยวแต่ว่าของเราอ่ะเหมือนเราต้องไปสัมภาษณ์มั้งเราก็เลยได้กินเกี๊ยวตอนมื้อเบรกนั้นอ่ะ
กินไม่ทัน
มันหลายอย่างเนาะ
เป็นตอนดึกเลยเกี๊ยว
เออใช
เออเออฉันก็ได้
นั้นอ่ะ
่
กินตอนดึกคือมันหลายอย่างเข้าใจมันง่วงชีวิต
ใช่
ไม่วันนั้นนะมัน
นี้ฉันก็เพิ่งเคยไม่ได้นอนครั้งแรก
ไม่มีใครไหวเว้ยแล้วก็
เออทุกคนเหนื่อย
อย่างทีมเราอะเราโดนตัดตอนนั้นโดนตัดพี่แอร์ถูกปะแล้วเราก็บอบช้ำอะเรารู้สึกแบบว่ารู้สึกแบบรู้สึกไม่ดีแบบสุดๆหลายอย่างอะไรเงี้ยแล้วเราต้องไปต่อเลยทั้งที่เราไม่มีเวลาจะเสียใจกันเว้ยทีเนี้ย
ใช่ ยัง hurt อยู่เลย
อืม
พอเราอันที่สองอะมันก็เกิดการกดดัน
ก็
เทรนเนอร์เราก็กดดันไม่รู้ว่าเกมแบบไหนคือถูกต้อง
กดดัน เออมัน
อืม
ก็เลยกลายเป็นแบบว่านั่นแหละทุกคนมันก็เลยไม่ได้ออกมาดีมาก
เครียด คือด้วยความที่รายการนี้มันเป็นรายการแรก
ใช่
EP แรกที่ไม่มีใครรู้เลย
ใช่
อืม
แล้ว
รวมถึงทีมงานด้วยนะ
ใช่
รวมถึงทีมงานด้วย
เออ
อืม
รวมถึงเทรนเนอร์ด้วย
ใช่รวมถึง
ใช่
เออเออเออ
กรรมการรวมถึงทุกคนที่เป็นมือใหม่ทั้งหมด
ใช่
อืม
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกันนะคะเพราะว่า
ครับผม
ฮะ
มันคือคำว่า Sellvivor ของจริง
จริง
ถามอีกนิดนึง ด้วยความที่ทีมเราอ่ะจริงๆก็คุยกันมาแล้วล่ะว่า
อ่ะ
มองทีมอื่น performance เป็นยังไง คือปัจจุบันนี้นะคะ คือทีมพี่นัทเนี่ยก็มีอยู่ 4 คนเนาะ ออกไปแล้ว 1 คนคือพี่ลี่
อืม ครับ
มีทิป มีเทเตอร์ มีไอรีน แล้วก็พี่เนท
ครับ
ส่วนตัวบ้านเราเรามองว่า character คุณอะ performance มันอยู่แบบสูสีกันซะเหลือเกิน
อืม
คุณคิดว่าทีมของคุณใครจะเป็นคนที่ไปได้ถึงวันรอบ final ค่ะ
ผมนะผมว่าอยู่วันต่อวันเลยอะ
ยากมาก
เนาะอยู่วัน
ยากมาก
อ่ะอย่าอ่ะอย่าไม่ต้องถ่อมตัว
ต่อวันเลย
อะไร
ไม่ มันยากเพราะ
เอางี้เอางี้เอางี้ในทีมนะให้พูดพร้อมกันสองคนนี้เพราะเหลือสองคน
อ่ะ
อ่ะ
ใครที่คิดว่า
พูดชื่อตัวเองก็ได้นะไม่ผิดนะ
ใครที่คิดว่าเป็นตัวเต็งหรือว่าแบบ
<laughs>
ตัวที่แบบเป็นคู่แข่งที่แบบ น่ากลัว
สำหรับเราเหรอ
แล้วจะสามารถแบบไฟสำหรับเรา
สำหรับเราใช่ไหม
ไม่เพราะว่าทีมเดียวกันเรามันต้องสรุปแล้วเราต้องแข่งกันเองถูก
เลย สำหรับเรา
ใช่ใช่
ปะ
ด้วย
ใช่
ลองแกล้งๆพูดดู
อ่ะแกล้งๆพูดอ่ะ
ลองพูดชื่อพร้อมกันดูว่า
ฉันว่าชื่อเดียวกันแหละ
เออนั่นแหละหน้าคนนั้นแหละ
เนาะ เอาใหม่
ใช่ปะคนนั้นแหละ
ใช่
พูดเลย
คนที่คุณก็รู้ว่าใคร
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
พี่เนท
พี่เนท
ว้าว
ก็ต้องวิกเขาฟูมาขนาดนั้นใครจะไปสู้เขา
ใช่
เธอกลัววิกเขาเหรอ
ได้ ฉันกลัว
<laughs>
เมื่อกี้ทีมตัวเองไปแล้วทีมต่อไป
ทีม ทีมพี่ขวัญ
ทีมพี่ขวัญ
เอ้ยเอาทีมพี่ขวัญไว้สุดท้ายทีมพี่ขวัญไว้สุดท้าย
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
อ่ะอาทิตย์พี่ไอก่อน
ทีมไอ
เอาทีมพี่ไอซ์ทีมพี่ไอซ์นะ
หนึ่
มีตัวตึงอ่ะ
งสองสาม
สองสาม
พี่นิว
ยี่ชินิว
ว้าย
ไอตัวเนี้ยโอ้โห
โคตรหัวไวเลยอะคนอะไรวะ
หัวเร็วมากคนหรือปลาไหลก็ไม่รู้
มีใครบ้างวะทีมพี่ไอก็มีพี่นิวกับออโต้ใช่ไหม
พี่นิวหัวไวมาก
เร็วไม่เร็วแล้วฉลาดและผ่านวงการบันเทิงมาแล้ว
หัวไว
ใช
อืม
คือ
่
มีประสบการณ์
นางเป็น AF
MC ด้วย
มีประสบการณ์แล้วเป็นคนที่เหมือนมากความสามารถ
ใช่
อืม
ใช่
และกรรมการก็เอ็นดูอยู่
มันลอยแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ลอยไปแล้วอะ
ลอยไปไกลแล้ว
คัดทิ้งไปแล้วกันอันเนี้ย
พูดเล่นพูดเล่นอย่าลอยพูดเล่น
แต่ที่พูดไปทางนี้ทางนั้นก็ไม่ได้แปลว่าเธอจะสู้ฉันได้ทั้งหมดนะ
อ่า
keep character คู่แข่ง
ก็ไม่ได้คิดว่าจะกลัวนะอะ
เลิศ
ใช่
แล้วก็สุดท้ายเป็นทีม
ทีมพี่ขวัญค่ะ
ขวัญทีมพี่ขวัญอุสามณี
พร้อมนะจ๊ะหนึ่งสองสาม
พี่แอน
พี่แอนเอออะ
เฮ้ย
ไม่ถ้า
ผมให้คน
เสียงแตก
พี่แอนยังอยู่
นี้
นะเสียงแตกนะ
ใช่ปะไม่
ไม่มีใครกลัวกูบ้างเลยเหรอเฮ้ย
อ๋อเออว่ะ
จริงๆอ่ะพี่แอนเป็นตัวเป็นม้ามือเอาจริงๆนะ
เก่งมาก ใช่
ใช่ใช่
ทีมพี่ขวัญอ่ะเป็นทีมที่รวมคน เรียกว่าทีมรวมตัวตึงอ่ะ
อืมอืมอืม
ใช่
คือถ้ามองนะคือต่อให้แบบว่าอุ้ยคนจะมอง
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงก็เลยออกเยอะหน่อย
ว่าแบบ character พี่ขวัญดูแบบเป็นนางฟ้าแต่ทีมแต่ละคนน่ะที่เขาคัด
อืม
ใช่
มาแต่ละคนน่ะเรามองว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวมาตั้งแต่แรก
คือแบบถ้าเจาะคนอ่ะ
เจาะคนมา
คนเก่งอาจจะอยู่ที่นี่เยอะหมายถึงว่าคนที่แบบ skill แน่นๆอ่ะใช่
ใช่ แล้วพอมันเป็นคน skill แบบ
ตรงไหนเอ่ย
สูงมารวมกันอะ
ใช่
ปุ๊บอะมันดูเป็น full team มันก็เลยโดนตัดแขนตัดขาได้ง่ายไงเพราะคนอะกลัว
ใช่ใช่ใช่ครับ
ว่าถ้ายังอยู่อะ เราจะไปกันไม่รอดนะทีมอื่น
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
อะไร
อ๋อกูรู้แล้วว่าทำไมกูโดนตัดออกก่อน
เก่งมากไง
เพราะว่ากูเก่งมาก
เก่งไม่แต่พี่แอนเก่งมาก
<laughs>
เก่งมาก
จริงนะถ้าพี่แอนอยู่อ่ะคือ
ถือว่าเป็นคู่แข่ง
ถือว่าน่า
ใช่
ที่
กลัว
ใช
อันตราย
มากๆถือว่าน่ากลัว
่
ใช
มากๆ
่
รอดไปนะ
ก็
ฉันตกรอบแล้ว
ต้องลุ้นว่าเขาจะ
ก็เกือบไม่รอดอยู่นะตีลังกาโยคะขนาดนั้นอ่ะ
ตอนนี้ก็น่าเหมือนจะยังไม่รอดป้าเพราะว่าเขาก็ยังมีโอกาสกลับมาใน
<laughs>
EP 8 ไง
อ่า
เฮ้ยแล้ว EP 8กลับมายังไงในความเข้าใจของทุกคน
ไม่รู้เลยอันเนี้ย
อ๋อไม่มีใครรู้
ค่ะ ก็ยังมีไลฟ์กันฉ่ำๆอยู่นะคะ ฝากติดตามได้เลยทีมละ 3 วันต่ออาทิตย์นะคะ
ไล่กันจะ จำจริง
ทั้งทีมพี่ขวัญทีมพี่นัทนะคะแล้วก็ทีมพี่ไอด้วย
พี่นัทค่ะ
ไลฟ์กันฉ่ำมากตั้งแต่
เหลืออีก 12คิวอ่ะ
ใช่เยอะมาก รอตาม
ผม
น่าจริง
ได้เลย
นับอ่ะใช่
เหรอ
เยอะอยู่ใช่เพราะว่าเราก็จะได้เจอกับลูกค้ากันฉ่ำๆเลยค่ะรบกวนเข้ามาอุดหนุนด้วยนะคะ
12คิว <laughs> อีก12 คิวอ่ะ
ไม่เข้ามาซื้อก็ไม่เป็นไรเข้ามาคุยด้วยกันก็ได้ก็เหงาคุยคนเดียวจนงงไปหมดแล้วตอนนี้
<laughs> อ่ะสุดท้ายค่ะ
ใช่
ฝาก SV ของตัวเองค่ะ
SV8
SV12 ครับ
SV6 ค่ะ
SV9 ค่ะ
SV11 ไอรีนค่ะ
และสุดท้ายพี่แอนก็ตัดต่อตัวเองนะจ๊ะ
ใช
ไปแล้วจ้ะ
่พี่แอนก็แยกไปเป็นจอเล็กเหมือนจอแบบว่าภาษามือ
ใช่ ไม่ก็คือเหลือแค่ SV พี่แอนอย่างเดียวนะ SV คนอื่นคือดูดเสียงหมดเลย
ใช่
ใช่
เพราะว่าจะให้เชียร์พี่แอนคนเดียว
ไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบ
<laughs> บาย
บ๊ายบาย
าย